โฟกัสรถหรู ลิซ่า BLACKPINK ราคา 8 หลักประเดิมคลิปแรกรันวงการ TikTok เพิ่งจะทำเอาแฟนๆ ใจฟูไปแล้วก่อนหน้านี้สำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิสามโนบาลที่ไปโผล่เชียร์บอลคู่ทีมชาติไทยเกาหลีใต้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานจนหลายคนพากันแชร์โมเมนต์ที่แต้มบุญสูงได้เจอลิซ่า และล่าสุดวันที่ 27 มีนาคม ซึ่งตรงกับวันเกิดของลิซ่าที่ปีนี้อายุครบ 27 ปีแล้ว และลิซ่าก็ได้มาแจกความสดใสทั้งในช่อง YouTube และแค่นั้นยังไม่พอเพราะว่าได้เห็นลิซ่ารันวงการ TikTok แล้วเข้ามาเปิดคลิปแรกลิซ่าเต้นถึงทำถึงอีกแล้วจะเรียกว่าดูลีว่าเต้นทีไรก็ไม่ผิดหวังจริงๆดูวนไปจ้า และงานนี้ก็อดโฟกัสรถหรูที่ลิซ่าขับไม่ได้จริงๆสำหรับรถสีขาวสวย G Class รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 8 หลักราวๆ 17 ล้านบาท และยังไม่รวมที่ลิซ่าตกแต่งรถด้านในเป็นสีโปรดสีเหลืองอีกไม่รู้อีกกี่ล้านแล้วรถก็สวยมากเท่มากด้วยสมกับเป็นรถบอสจริงๆจ้า